ได้แต่มองเขาเล่น บรรยากาศหนองสามขาตอนเย็น มีสไลเดอร์ สนามเด็กเล่น รอบๆ มีสถานที่นั่งเล่น มีจักรยานปั่น แล้วก็เดินรอบๆ เข้าจากทางนู้น เข้ามาจากด้านหน้าฝั่งนู้น แล้วก็เดินอ้อม เห็นไหมคะ เห็นคนมันเดินไหมคะ แล้วก็จะเดินกลับจากตรงนี้ จนสุดซอยเลย ด้านหน้าก็จะมีร้านคาเฟ่ ดูนาย ดูอะไรครับ แทน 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 มาเตะหมากหนังเหรอ อยู่ทีมไหนเอ่ย เลข 10